สวัสดีค่ะสำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ วันนี้มาฝึกโยคะท่าต้นไม้กับปุ๊นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เกร็งต้นขาขวาไว้นะคะ เรายกขาซ้ายขึ้นมา ใช้มือนะคะจับปลายเท้าซ้ายวางที่ต้นขาขวาค่ะ แล้วเราผลักเข่าออกทางด้านข้างนะคะ พนมมือไว้กลางอกค่ะ มีสมาธินะคะ เราอยู่กับท่านี้3ลมหายใจค่ะ 3 2 1 ค่ะสำหรับคนที่ยังทรงตัวไม่ได้นะคะ ขาเราไม่จำเป็นต้องยกมาไว้ที่ต้นขานะคะ เราเลื่อนลงมาที่หัวเข่าก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆ เราก็เลื่อนลงมาที่ข้อเท้าอยู่ในท่านี้ก็ได้นะคะ เหมือนกัน หรือว่าเราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งพิงกำแพงไว้ในกรณีที่เรายกขาขึ้นมา ยกเท้าขึ้นมาวางที่ต้นขานะคะ ถ้าเราทรงตัวแล้วมันงงเงงงเงเราก็เอามือจับไว้ที่กำแพงได้นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราสลับข้างนะคะ เกร็งต้นขาซ้าย ยกขาขวาขึ้นมา ใช้มือทั้งสองข้างค่ะ จับขาได้ วางไว้ที่ต้นขาซ้ายแล้วพยายามผลักเข่าขวาออกทางด้านข้างค่ะ พนมมือไว้กลางอก อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองค่ะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เราก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับกำแพงไว้ก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราค่อยๆคลายท่าค่ะ ทำซ้ำนะคะ รอบที่2ค่ะ ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมาวางที่ต้นขาขวา อย่าลืมผลักเข่าซ้ายออกทางด้านข้างนะคะ ใครได้นะคะ เราก็วาดแขนขึ้นทางด้านบนค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ถ้าเราล้มนะคะ เราก็ทำใหม่ได้ค่ะ ถ้าต้นไม้ก็จะทำให้เรามีสมาธินะคะ เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง โอเคนะคะ จากนั้นเราลดมือลงกลางอก และค่อยๆคลายท่าค่ะ สลับข้างนะคะ พยายามผลักเข่าออกทางด้านข้างค่ะ มีสมาธินะคะ หายใจเข้า หายใจออก ถ้าล้มก็เริ่มใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆลดมือลงกลางอกค่ะ และเราคลายท่านะคะ โอเคนะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ฝึกกันนะคะ ปุ๊เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกหรือว่า